อยากโดนต่อยที่สนามธนูปะ
พยายาม อยู่ตรงนี้เราไม่ต้องต่อยกันแล้วอาวุธเราก็มี
อุ้ย
พี่เป็นครูคนสอนน่ะ ให้กำลังใจผมด้วยฮะ
ถ้ามึงแพ้มึงออกจากรายการนี้ไปเลยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดี๋ยวรู้กัน ตอนนี้เราอยู่ที่ Archery ไทยนะคะ หรือว่าธนูไทยค่ะ ก็วันนี้นะคะ พบกับพิธีกรคนใหม่ของรายการนี้นะคะแพรวาเองค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังรอแขกรับเชิญของเราอยู่นะคะ เป็นใครไม่ได้เลยค่ะ คุณกันสมายค่ะ ถ้ามึงจะมีอุปกรณ์แล้วมึงไม่ใช้ มึงก็เดินมาเถอะ มันน่าจะเร็วกว่า
เยี่ยกูเหนื่อยกูขับมาจากหัวหินน่ะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ขี่มาแล้วกูไม่ได้ขี่ท่านี้ด้วยนะ
ตอนเนี้ยกูมานั่งรอมึงประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
มึงจะเป็นพิธีกรรายการเดี๋ยวรู้กันนะ energy มันต้องเยอะมันต้องแบบมันต้องมีพลังอ่ะ
ทำให้ดูหน่อยค่ะ
มึงมีพลังป่ะ
มีแต่ไม่ค่อยมีแล้วกูนั่งรอมึงชั่วโมงกูหิวมาก
โอ้ยอยู่ดีๆก็หิวเฮ้ย
เฮ้ย
หิวเหรอ
หิว
กูมีของมาให้มึง
เฮ้ยจริงเหรอ
บอกเลยกินแล้วเนี่ยปกติยิงธนูคนยิงอย่างนี้มึงกินนี่เข้าไปนะ
กูยิงท่าไหน
มึงกินอย่างนี้
เฮ้ย
อยากกินใช่ไหม
อยากกิน
เอาละครับนี่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่มัน
Chick and Roll
Chick and Bun
Chick and Bun นะ
เอ้ย
กูทำเป็นพูดเล่นอย่าว่ารู้ว่ามึงจะรู้จริงหรือเปล่ามึงแค่ดูขนาดนี้มึงรู้เลยว่าอันนี้คือ
น่า
Chick and Bun
แน่นอนเพราะว่า Chick and Bun เป็น เมนูใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาไงมึงรู้ปะ Chick and Roll จะเป็นอย่างนี้วู้
ตาม แล้ว Chick and Bun เป็นไงอ่ะ
Chick and Bun
<laughs>
Chick and Bun เป็นน้องใหม่ก็ต้องแบบให้เกียรติ Chick and Roll ไงเป็นแบบ category Chick and Joy
Category Chick and Joy เนี่ยมี Chick and Bun แล้วก็ Chick and Roll แต่ Chick and Bun นี่เป็นอะไรไหนเสนอเขาสิ
Chick and Bun นี่นะคะจะรีวิวนะคะนี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไหนวิธีเราต้องการกินที่ถูกมันต้องทำยังไง
การกินที่ถูกนะคะคือต้องเปิดออกมานะคะ
โอ้ยตะกี้เสียงเหมือนแม่สีตางเลย
ข้างในนะคะก็คือจะเป็นมีขนมปังนะคะแล้วก็ไก่แล้วก็ข้างในจะมีซอสมาโย
อ๋อ ซอสมาโยนะจ๊ะอุ้ย
วิธีการกินนะคะที่เราจะไม่อยากให้เปื้อนมือนี่เราพับกระดาษเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้มาอย่างนี้
อ๋อ
เราก็ห่อไปเลยนี่ อย่างโปร
เฮ้ยมันดูสวยงาม มันดูน่ากิน
เรียบร้อยวิธีการกิน
ทำให้เขาหน่อยสิตัวเองทำให้เขาหน่อยทำให้เขาหน่อยเอ้ยน่ารักจังเลย
ไม่ใช่กูให้มึงถือของกูไว้
อ๋อ
คนนี้ของมึงกูทำให้ นี่นะ
เฮ้ยมันดูน่า
ในมึงบอกมึงซื้อมาให้กูไง
โคตรอร่อยโคตรดี
อร่อยมากอร่อยมาก
วิธีกินที่สวยมันยังต้องทำยังไง
ต้องกินแบบยั่วๆไงนี่
ขนมปังนุ่มไก่ทอดนี่ยังกรอบแล้วก็หอมซอสมาโยสุดๆอะกูบอกเลย
ไงอร่อยครบเครื่องในชิ้นเดียวปะ
เฮ้ยถูกต้อง
ราคายอดเยี่ยมมาก
ราคาเท่าไหร่
ก็มึงไปซื้อมามึงไม่รู้เหรอ
กูเหมาไงกูบอกพี่เอามาแม่งหมด KFC อะ
เฮ้ย
รวยไงเงินเหลือ
อะไร29 บาท
อันละ29 บาทไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว กูจ่ายเขาไป 2,900 อะเต็มหลังรถกูเลยมั้งเนี่ย เขาว่าไอ้เหี้ยเช็คราคามันแพงจังวะ
มึงบอกเอามาทั้งหมดไง
ไม่ได้ดูจำนวนเนี่ย โอ้
แต่ดีดีเอาไปแจกจ่ายคนอื่นได้
โอเค
ไงอร่อยยั่วปะ
สุดๆ
อร่อยยั่วทุกโมเมน
ทุก moment ทุกช่วงเวลาเรามีแต่
ต์
KFC นี่มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
อ้าวอ่านดูครับ
ธนูไทยเฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
ธนูไทยมึงพากูมายิงปืนเหรอ
มึงเรียนอะไรมาวะ อยากรู้อ่ะ
อ๋อนี่คือที่ยิงธนู มึงอยากยิงธนูมึงบอกกูนี่
กูอยากยิงธนู
อ่าฮะ
แล้วกูก็เห็นว่ามึงอ่ะก็ได้อยู่
ทำไมหน้ากูเหมือนอะไร
ควายธนู ปังปังปังก็นั่นแหละก็จะชวนเพื่อนมายิงธนู
เอ้ยได้กูคือกูไม่เคยยิงเหมือนกันเลย
ธนูเหรอ
ควายธนูเนี่ยเหี้ยส่งเหี้ยอะไร กูบอกผมไม่เคยยิงธนูเหมือนกันเป็นกีฬาหนึ่งชนิดที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เคยมีโอกาสได้ลองแล้วก็ไม่น่ารู้ป่ะว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่
เออใช่ใช่
มันยังไงมันเรียนยากไหมมันทำยากไหมซึ่งตามจริงมันเป็นกีฬาที่เหมือน feel แบบกีฬากลุ่มเหมือนกันนะกีฬาแบบกีฬาใช้สมาธิมากับเพื่อนผ่อนคลายจิตใจแล้วก็น่ามาทดลองกันเดี๋ยววันนี้ผมจะไปทดลองแต่ผมขออนุญาตกิน Chick and Bun ให้หนำใจแล้วก็จุใจก่อน
ชิคแอนบัน
พี่ครับสวัสดีครับพี่อยู่ไหนครับอ๋อพี่อยู่นี่เหรอสวัสดีครับ
ทางนี้ แหมยังเล่นมุกนี้อยู่เหรอหาไม่เจอ
ผมจะเริ่มอยากยิงธนู
ครับ
ผมต้องรู้อะไรบ้างครับ
ต้องรู้อะไรบ้างขั้นแรกนะจะรู้ให้ดูธนูอ่ะธนูจริงๆมีหลายแบบนะครับอย่างอันเนี้ยเราดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะมันจะเป็นธนูแบบนี้เป็นแบบโบราณเราเคยดูหนังแบบ
ครับผม
Lord of the Rings อะไรเงี้ย
อ่า
จะเป็นคันไม้แบบเหมือนแบบเลโกลัสหรือว่าแบบโรบินฮูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นคันสไตล์แบบนี้
อ๋อ
ครับผม
แต่ถ้าขยับขึ้นมาสมัยใหม่เนี่ยก็จะธนูอีกแบบหนึ่งที่มันอยู่ทางฝั่งนี้ที่เราแขวนอยู่ด้านนี้เต็มไปหมดเลยถ้าสมมติคันธนูแต่ละแบบมันก็จะมีวิธีการยิงที่ไม่เหมือนกัน
แล้ว basic ที่คนเล่นเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นธนูแบบไหนพี่
basic ที่สุดก็เขาจะเรียกว่าคันธนูแบบ recurve นะก็คือเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่ามันใส่อุปกรณ์ให้เยอะขึ้นให้แบบเป็นสำหรับการแข่งขันมีความแม่นยำมากขึ้นอะไรเงี้ย
ที่ เวลาเขายิงแล้วธนูมันตกนี่ปะ
ใช่ใช่ใช่ที่มันหมุนๆนะ
แสดงว่าเวลาเราแข่งเนี่ยธนูสมมติ ไอ้ธนูประเภทนี้กับประเภทนู้นก็แข่งด้วยกันไม่ได้
ใช่ครับก็จะคนละแบบกันคนละคลาสกันใช่
ก็คนละสาย แล้วคาที่นิยมที่สุดพี่
ก็แบบนั้นแหละที่บอกไปแบบ recurve เนี่ยแหละเป็นประเภทที่แบบนิยมที่สุด
Recurve มีธนูตัวอย่างไหม
มีอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงฝั่งนู้นแบบที่มันยังไม่ได้ประกอบเป็นคันไงจะเห็นเฉพาะชิ้นตรงกลาง
อันนี้เหรอครับ
ใช่แต่คือมันต้องประกอบส่วนข้างบนข้างล่างแล้วมันก็จะเป็นคันยาวๆคล้ายๆแบบนู้นนะ
แล้ววันนี้สอนผมแบบไหนพี่
จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละแบบ recurve นี่แหละเป็นคันแบบนี้แต่ว่าตัวคันที่เราให้ฝึกตอนยิงตอนแรกเป็นไม้มันจะเบากว่า
อ๋ออย่างนี้คือถือว่าหนักใช่ไหมคะ
ก็หนักกว่านิดนึงครับหนักกว่านิดนึงลองได้ลองยกขึ้นมาก็ได้
หนูลองถือได้ไหมคะ อันไหนถูกสุด เผื่อมันตกเผื่อมันตก
เป็นแบบนี้
เออสี
เออต้องสีแดงสีแดง
โอ้โห
โห
สีแดงเป็นสีที่โปรดปราน
หนักอยู่นะ
หนักเหรอ
ก็ใช้ได้อะถ้าถามว่าผู้หญิงถืออะ
ไหนดูสิ
สำหรับตัวนี้นะคะราคาอยู่ประมาณ 28,100 บาทใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นถ้าแบบรวมอุปกรณ์ทุกอย่างนะแบบยิงได้เลย
อ๋อจะอันนี้คือตัวแยก
นี่คือแค่ตรงกลางมันอย่างเดียวใช่มันต้องใส่อุปกรณ์อื่นประกอบไปเป็นคันนะ
อ๋อ
รวมคันหนึ่งนี่เอาที่ถูกที่สุดถ้า basic คนอยากจะเล่นกีฬายิงธนู
ถ้า basic สุดเลยนะก็คือเป็นธนูแบบเป็นธนูไม้แบบที่เราจะใช้เรียนกันวันนี้
อ่
อ่ะฮะ
เฉพาะคันธนูอยู่
า
3,500 ใช่ครับรวมลูกธนูรวมทุกอย่าง
3,500
3,500
ให้พร้อมยิงเลยก็ประมาณ 7,000 6-7,000 ประมาณนี้แค่นี้ก็ใช้งานได้ละ
อ๋อประมาณ 7,000
คุณพกเงินมา 7,000 คุณจะมีธนูเป็นของตัวเอง
ได้ธนูใช่เอากลับไปยิงที่บ้านได้เลย
อ่ะฮะแล้วถ้าไม่มีอยากแค่เช่าอ่ะลองเช่ายิง
อ่าฮะอ๋อคือถ้าปกติเรามีคันให้เช่าก็เช่าชั่วโมงละ260 บาทพร้อมทุกอย่าง
คุณจะยิง limit ได้เลยเหรอ
ใช่ก็คือเป็นเวลาไง1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อธนูมันกลับมาใช้ใหม่ได้อยู่แล้วอ๋อ
1 ชั่วโมง ใช่ครับลูกธนูเรายิงไปปากเป้าเราก็ไปเก็บแล้วก็มายิงใหม่มันก็จะเป็นรอบๆเป็นเวลา
อ๋อเฮ้ยมันถือว่าเป็นกีฬาที่ไม่แพงนะ
อ๋อ
ไม่แพงไม่แพงใช่
260 บาทอ่ะ
ใช่
การแต่งตัวพี่
แต่งตัวธนูจริงๆเราใส่ชุดอะไรก็ได้มันจะมีข้อห้ามอยู่2-3อย่างหนึ่งคือเราใส่แขนสั้นอย่าใส่แขนยาวเพราะถ้าใส่แขนยาวเดี๋ยวเรายิงจริงอ่ะสายธนูมันจะเกี่ยวกับเสื้อเรามันจะเกะกะไง
ครับผม อ๋อ
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นหรือเสื้ออะไรก็ได้ที่เป็นแขนสั้นนะครับได้หมดแล้วก็รองเท้าก็ให้รองเท้าเป็นพื้นเรียบรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะก็ยังได้จริงๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แค่อย่าใส่ส้นสูงหรือว่าอะไรรองเท้าที่มันทำให้เราทรงตัวยากครับ
ผมต้องติดอะไรบ้างวันนี้
ติดอะไรบ้างเราหลักๆนะเรามีคันธนูคันหนึ่งใช่ไหมเราใช้ลองยิง
หนึ่งคัน
ครับ
เรามีลูกธนู
หนึ่ง ลูกธนูสอง
อืม
สองเรามีที่กันแขนกันไม่สายธนูตีแขนเรา
กันแขน
อ่าฮะโอเค
แล้วก็จะมีอันหนึ่งเขาเรียกว่าแผ่นรองนิ้วจะใส่ที่นิ้วเราเราดึงสายจะได้ไม่เจ็บนิ้ว
แผ่นรองนิ้วสี่
ถ้าเราดึงมือเปล่ามันจะเจ็บนิ้ว
อ่า
นั่นแหละคร่าวๆแรกๆเริ่มต้นมีแค่นี้
อ๋อ
สี่ชิ้น
ประมาณนั้นครับ
โอเค basic สุดๆถ้าวันนี้พี่สอนให้ผมชอบได้
basic สุดๆเราเริ่มครั้งแรกเราเริ่มจากประมาณนี้ก่อน
ไม่ซื้ออยู่ดีแค่มาดูเล่น
อะไร
ไปพี่สอนผมยิง
ไปเหอะไปเรียนเถอะ
โอเค
สอนผมยิงอะ
ได้ครับไปเดี๋ยวเราลงไปที่สนามเดี๋ยวไปลองยิงกัน
ครับ
ได้ครับไป
ไปครับ
ครับผม โอเคครับคราวนี้เราก็จะใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเราก่อน
โอเคครับ
นะมันจะมี2ชิ้นด้วยกันอย่างที่บอกไปตอนแรกอันนี้เราใส่ที่แขนซ้ายตรงนี้การไม่ใส่ธนูตีแขน
ไอ้นี่เหมือน Assassin อะ Assassin's Creed อะ
ลงมา
<laughs>
โอเคคราวนี้อีกชิ้นหนึ่งนะอันนี้มันจะใส่ที่นิ้วกลางมือขวานะครับเวลาใช้รองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูไม่
เดี๋ยว
อ๋อ
เจ็บนิ้ว
ผมขอลองใส่เอง
โอเคนิ้วกลางมือขวา
เราจะดูว่าใครฉลาดกว่ากัน
ยังไม่ถูกครับยังไม่ถูกเกือบถูกแล้วแต่ว่ายังไม่ถูกอันนี้ใกล้เคียงแล้วอันนี้ใกล้เคียงแล้วเอารัดแต่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกผิดด้านอยู่ดีผิดด้านผิดด้านทั้งคู่เลยอันนี้ชนะแล้วเรียบร้อย
ว้ายไอ้โง่
มันอยู่ตรงนี้โอเคเราแต่งตัวพร้อมแล้ว เดี๋ยวขั้นแรกนะก่อนที่จะยิงงานที่จะมีข้อห้ามหนึ่งอย่างที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยคือคันธนูเนี่ยห้ามยิงโดยไม่ใส่ลูกธนูนะครับคือถ้า
อ๋อ
เราดึงสายธนูมาเปล่าๆแบบนี้แล้วปล่อยโดยที่ไม่ใส่ลูกธนูอ่ะคันธนูมันจะพังได้เลย
อ๋
เวลายิง
อ๋อ
อ
ทุกครั้งอ่ะเราต้องใส่ลูกทุกครั้งนะครับถ้าสมมติเราอย่างสมมติเราใส่ลูกธนูอ่ะแรงที่มันดีดกลับมาฮะมันก็ดีดส่งลูกธนูไปเลยพุ่งไปแต่ถ้าเราไม่ใส่ลูกธนูเราดึงมาปล่อยไปเปล่าๆเลยอ่ะแรงที่มันดีดกลับมาเนี่ยมันจะลงที่คันธนูหมดเลยถ้าโชคร้ายนี่คันธนูจะหักได้เลยดีดใส่หน้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรายิงต้องใส่ลูกทุกครั้ง
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
โอเคนะ
แต่พี่ทำไมเรามาอยู่สนามเนี้ยผมอยากไปสนามโน้นนะ
ฝึกก่อนเดี๋ยวไปยิงสนามนู้นมันทิ่มหัวคนอื่น
เริ่มจากเริ่มก่อนให้เป็นก่อน
กูดูหนังมาเยอะไอ้เหี้ยวิธีการยิงอ่ะผงเบ้งอ่ะที่เขายิงธนูมาจากเมืองจีนอ่ะ ไอ้นี่ไงไอ้ชื่ออะไรนะแอดเวนเจอร์
ฮอกอาย
ฮอกอายกูยิงอย่างเงี้ย ลูกธนูติดตามด้วยเป็นระเบิดอ่ะขอโทษพี่ขอโทษ
อืม เขาบอกอืม
รายการต้องสร้างคอนเทนต์เนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงกูไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะแต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมไงใช่ไหมแพรวา
จริงมันปัญญาอ่อนแหละ แต่มันเอารายการมาอ้าง
เวลายิงนะเราก็จะยืนเนี่ยเรายืนข้างให้เป้าอย่างนี้นะครับมันจะมีเส้นยิงอยู่เส้นเหลืองๆอันนี้นี่คือเส้นยิงเราต้องยืนคล่อมเส้นอยู่ตรงนี้ระหว่างเท้าซ้ายกับเท้าขวานี้แล้วก็มือซ้ายเราใช้มือซ้ายจับกันธนูนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
มันก็จะมีที่จับอย่างนี้แล้วก็มือจับไปตรงนี้ แล้วก็เราใส่ลูกธนูเข้าไปเวลาใส่ก็จะวางบนที่วางมันจะมีที่วางลูกธนูอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
เราวางไว้บนนี้แล้วเราก็เสียบลูกธนูไปมันจะมีปมด้ายอยู่2อัน เราเสียบไปตรงกลางนี้ให้มันล็อกเข้าไป
อ๋อมันล็อกเลย
เนี่ยลูกธนูก็จะล็อกเข้าไปกับสายธนูแล้วนะครับเราก็จะใช้3นิ้วเวลายิงใช้3นิ้วนะ2นิ้วอยู่ข้างล่างนิ้วชี้ข้างบนแบบนี้ นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งอยู่ข้างหลังนะครับเราใช้แผ่นหนังในรองนิ้วเราไว้ก่อนนี่ที่ไม่ได้ใส่มาเลยเรายิงให้ดูกันแบบนี้3 นิ้ว
แล้วพี่ไม่เจ็บเหรอคะ
นิดหน่อยยิงไม่กี่ลูกไม่เจ็บหรอกแต่ถ้าเรายิงเยอะๆมันจะเจ็บ
พี่เขามือโปรแล้ว
ที่มือด้านละมือ
ยังดีนะคะเพื่อนหนูหน้าด้าน
ผมใช้หน้ายิงได้ไหมฮะ
ลองไหม
<laughs>
เวลายิงเราก็จะต้องใช้สูตรเล็งอันนี้ก็คือที่เล็งนะครับเราจุดตรงกลางอันนี้
อ๋อ
เล็งที่กลางเป้าสีเหลืองเลยเราใช้ตาขวาเล็งนะเราจะหลับตาซ้ายก็ได้หรือลืมสองตาก็ได้ถ้าหลับตาซ้ายได้มันจะง่ายกว่าเราก็หลับตาซ้ายแล้วก็ตาขวามองวิธีการยิงมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอาแขนซ้ายขึ้นมานะครับแขนซ้ายเราตรงนะแขนซ้ายเราตรงให้เป้าเลย แล้วก็มือขวาเราเล็งเข้ามาเราแตะใต้คางนี้ เราก็เล็งเล็งเสร็จแล้วก็ปล่อย
หู
ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยนิ้วไว้เฉยแค่นี้
อย่างเวอร์
เห็นไหมง่ายไหมดูง่ายไหม
มีพี่เล็งมาคะ
นี่ไงเราเล็งตรงนี้เราก็จุดตรงนี้ใช่ไหมเล็งมาที่กลางสีเหลืองเลยเล็งไปตรงกลางเป้าเลยพอเล็งได้ที่เราก็ปล่อยไว้อ่ะใครลองก่อนทีละคนแล้วกัน
อ่ะ Lady First ไหมLady First ป่ะ
มาเลยครับมือซ้ายจากตรงนี้
มาหนูเอง
โอเค
อู้อ๋อโอเค
ประมาณนี้อ่ะหยิบลูกธนูใส่เลยอันนี้นิ้วโป้งไว้ข้างหลังก่อนนิ้วโป้งไว้ข้างหลังนิ้วโป้งเกี่ยวกับนิ้วก้อยไว้ทำมือแบบนี้
นิ้วโป้งไว้ข้าง
นิ้วก้อยไว้หลังสายนั่นแหละเราดึงมาแตะที่คางไว้ นั่นแหละครับมองศูนย์ไว้เล็งแล้วปล่อยเลย1 2 3ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ยาก
เฮ้ย
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่เข้าด้วย ไม่เข้าด้วยเป้าอ่ะ
ลองอีก
ลองอีกทีนึง
ทีลองอีกทีโอเคนิ้วชี้ลงไปนิ้วชี้ลงไป
ไอ
นิ้วโป้งอยู่กับนิ้วก้อยโอเคดึงมาแตะค้างไว้ นั่นแหละครับเล็งไว้1 2 3ปล่อยเลย
เฮ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปที่มันที่ปากเป้าอ่ะ
เข้ากระดาษ
ลองมาปึ๊บดึงเข้ามาโอเคเรามองศูนย์ไว้ เล็งแล้วปล่อยเลย
เฮ้ย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครั้งแรกใกล้กว่ากูอีก เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตะกี้คุณพูดกับผมว่าไงนะ ไอสัตว์จะโชว์เท่ซะหน่อย
เออ
ต้องแข่งกันละมั้งแพรวา
เฮ้ยทำเป็นเล่น
ธนูนะไม่ค่อยอยากจะยิงเท่าไหร่หรอก มันแสบมือ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เฮ้ยโอเคโอเคแล้วต้องยิงถึงเท่าไหร่หมายถึงว่า หรือแล้วแต่คนเลยว่าฝึกนานไหมถึงว่าถึงจะไปสนามได้เลย
ต้องฝึกนานแค่ไหน
ถ้าปกตินะก็คือ พี่ว่าประมาณ 2-3 ครั้งอะครั้งละชั่วโมงนะเรา 2-3 ครั้งอะเราก็จะยิงมันก็จะไม่หลุดกระดาษละคือหลักการธนูแล้วเราทำท่าได้เหมือนเดิมลูกก็ไปที่เดิม
อ่า
พอรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างลูกก็จะไม่หลุดจากเป้ากระดาษนี้ละ
อ่า
อ๋อ
พอเริ่มจากใกล้ๆก่อนพอเราเริ่มยิงแม่นแล้วมันอยู่ในเป้าหมดแล้วเราก็ขยับให้มันไกลขึ้นได้
การนับคะแนนเนี่ยพี่ต้องนับมานับกันยังไงถ้าเล่น
ครับ คะแนนอ่ะมันจะมีวงเป้ามันจะมีหลายสีเราเห็นไหมมันก็จะมีวงข้างในสุดก็จะ10คะแนนไล่ไป9 8
ครับผม ข้างในสุดสีอะไรฮะ
สีเหลือง
yellow ฮะ
ใช่ครับผม
แค่นี้เหรอฮะผมต้องการแค่นี้เหรอฮะ
ใช่โอเคครับ มันก็จะมีสีเหลืองข้างในเนาะสีเหลืองมันจะมี2,000มันจะมี2วงมันจะมี10คะแนนกับ9คะแนนสีแดงก็มี8กับ7สีฟ้าก็6 กับ5ก็นับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
คะแนนไปทีละลูก
อ๋อโอเคแล้วก็รวมคะแนนกันว่าผม
อย่างเวลาแข่งเขาจะยิงแล้วแต่ระยะถ้าระยะแบบเที่ยวแข่งกันใกล้สุดที่แข่งคือ18เมตร
18อย่างอันนี้ที่เรายิง
อันนี้คือ 6เมตร
โอ้โหเฮีย
<laughs> อีกครึ่งหนึ่ง
อีก 3 เท่า
อีก 3 เท่านั่นคือระยะที่ต่ำที่สุด
ใช่ระยะ18เมตรเขาแข่งกันเขาจะยิงคนละ30ลูกแล้วก็นับคะแนนรวมกันว่าใครได้เยอะ
โห เขายิงกันทีละเยอะอยู่นะ30
เฮ้ย
มันยิงแบบยิงทีละ3ลูกแล้วเราไปเก็บแล้วก็ยิงทีละ3ไปเลย10 รอบ
ลูก อ๋อ
ทีเนี้ยผมอยากลองไปสนามจริงได้ไหมพี่แต่ว่าผมอยากลองแบบที่มันเป็นแบบของนักกีฬาแบบ
ได้ครับ แบบนั้นน่ะยาก
แบบที่ไม่ใช่
ยากเลยเหรอพี่
ใช่ใช่เพราะมันต้องมีเทคนิคมันต้องขั้นสูงถึงเราถึงจะใช้แบบนั้นได้
อันนี้แบบที่ไม่ใช่ไม้ค่ะ
แต่ผมขั้นสูงนะพี่
เอาจริงเหรอ
ใช่
พี่นึกก่อนว่าพี่จะทำยังไงเรายิงได้
ได้เนาะ
เดี๋ยวลองดูได้อยากลองก็ได้อยากลองก็จัดให้โอเคก็เดี๋ยวรีบเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันสนามตรงนู้น
ได้ครับ ได้ครับโอเค
ครับโอเคแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ครับ
ลองยิงสักลูกได้ไหม
เอาตอนนี้เรา รอพี่เขาอยู่
ใช่เพราะว่าเขาไปเต็ม ธนูที่กันมันอยากเล่นแบบ advance
เฮ้ยคือเราต้องเล่นแบบ advance ไง เฮ้ยเสียงอะไรอะท้องร้องเหรอถ้าคุณหิวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมมีตัวช่วยชั้นดีมาให้คุณ
ทำเสียงหล่อทำไม
มันเหมาะกับสินค้าของเรา
โอเคได้เลย
และนี่ก็คือ Chicken Bun มาเป็นยังไงพับให้ด้วย
ว้าว
<laughs> เอา แล้วมากินซะ
เอากล้องมา
จะได้ทำงานให้มันแบบว่ามีประสิทธิภาพเข้าใจไหมกินให้มันครบกินไม่ให้หมดให้มันอร่อย เอาไป
<laughs> ดูเหมือนกันนะ
เหนื่อยอะ เหนื่อยมากเลย
ได้ไหม
เอากล้องมา อ่ะลองกินดูสิ
ทานแล้วนะคะ
ทานแล้วนะครับลองกินสิ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ซอสเป็นยังไง
หอมกลิ่นมาโย
เฮ้ยหอมกลิ่นมาโยแป้งนี่เป็นยังไง
เฮ้ย
นุ่มลิ้นละมุนมาก
เฮ้ย ไก่นี่เป็นยังไง
โอ้โห กรอบ เอกลักษณ์ของ KFC เลย กรอบเลยเขาจะมีแบบความกรอบของเขา
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ไอกระดาษเขาเป็นยังไง
เออกระดาษเขาเป็นไงกระดาษเขาเป็นไง
โอ้โหซับหน้านี่มันแบบไม่ได้ เราเล่นนะ ไม่แล้วนี้แบบว่ากินแบบว่าไม่ต้องเวฟก็ได้นะ
ใช่
เออมันอร่อยมันอร่อยไง
ไปเร็วไปถ่ายแล้วเดี๋ยวขอกินหลังกล้องก็ได้
โอเคโอเค
นะทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย
โอเค คราวนี้เรามาที่สนามใหญ่ละสนามจริงแล้วนะครับคราวนี้สนามนี้เราจะต้องยิงตามสัญญาณนาฬิกา
ครับผม
มันจะมีเวลาบอกเวลายิงแต่ละรอบนะ รอบหนึ่งเขาจะให้เวลายิง4 นาที
4 นาที
ใช่ครับ พอออดดังปุ๊บนาฬิกาก็เริ่มนับถอยหลัง เราก็เริ่มยิงได้ พอเวลาหมดมันมีออดอีกครั้งหนึ่งออดหยุดยิงทุกคนก็จะหยุดในสนามก็หยุดหมดเลย
อ๋อ
เพื่อเราได้ไปเก็บลูกธนูในเป้าพร้อมกัน
อ๋อคือ4 นาทีคุณจะยิงเท่าไหร่ก็ได้
กี่ลูกก็ได้ มีกี่ลูกก็ยิงไปก็ได้ พอครบ 4 นาทีก็ไปเก็บลูก
แต่พอ เพื่อให้ safety กับทุกคนไม่ใช่คนนึงคนเดินเข้าไปคนนึงยิงมา
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ครับเมื่อกี้เราสนามเล็กอันนี้มาสนามใหญ่แล้วทุกคนในสนามต้องพร้อมกันหมดละ
เรายังเป็นใช้คันธนูเดิมอยู่
เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเราแค่เพิ่มระยะมันไกลขึ้นมาหน่อยนึง ดึงมาเหมือนเดิมมือมาแตะที่คางไว้ให้มันวางอยู่บนนี้โอเคดึงมือมาแตะที่คางไว้ มองศูนย์ไว้นะครับเล็งหน้าปล่อยเลย เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทำเป็นเล่นคันนี้เท่าไหร่นะคะ เทปนี้กูได้ตังค์เท่าไหร่ซื้อคันธนูได้ไหม
พอลูกค้าให้มึงพอ
กันจะลองเลยไหม
เอาเลยคุณยิงก่อนเลย
แพรวาเข้าไปแล้ว
คุณยิงก่อนเลยเนี่ยอันนี้ซ้อม
10 นะนี่
ผมให้คุณซ้อมก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมซ้อมสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณกับผมต้องมาแข่งกัน
ยกศอกขึ้นยกศอกขึ้นโอเคครับ ดึงไว้เล็งไว้เอาเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ2 ลูกผมได้ไปแล้ว10 บวก 7 บวก 8 10 เฮ้ย19
10 กับ9 10กับ 9
แต้มทำเป็นเล่น สู้ไอ้เพื่อนสู้
ไม่เข้า
เหี้ยเสียลุกหมดเลย
เฮ้ยท่าได้อยู่นะ ดูเป็นผู้ชายเท่ๆอ่ะ ทำไมไม่มีแฟนก็ไม่รู้ อุ้ย อุ้ยอย่างนี้คือเท่าไหร่คะ
อย่างนี้คือ8 คะแนน
งั้นผมก็แพ้คุณแล้วดิแพ้มึงยิงตรงเป้าเลยปะ
ยิงตรงที่มันให้เล็งอ่ะ กูก็ไม่รู้ว่ามึงอย่าถามกูเยอะกูว่ากูฟุก
มันทำไมมันลูกมันลงวะ
เพราะว่ามือเราอย่างนี้ตอนนี้มือเราอ่ะคือมันควรจะอยู่ตรงคางนี้ตอนนี้มือเราขยับขึ้นมาข้างบนไง ลูกมันก็เลยชี้ลงล่างมือต้องอยู่ตรงคางนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อมือต้องอยู่ข้างๆเหรอครับ
ใช่ครับ มือขวานั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ทำไมตัวมึงสั่นๆ
อ๋อกูเล็งอย่างนี้มาตลอดโอ้ยเอาแล้วมันมือแล้วทีเนี้ย เฮ้ยมาแข่งกันเลยดีกว่า
หมดเวลาแล้วไปเก็บลูก
หมดเวลารอบนี้แล้ว
ออกมาเวลาแล้ว
คราวนี้เวลาเราถอดลูกอ่ะง่ายๆนะเรามายืนด้านข้างข้างไหนก็ได้นะเอามือนึงดันเป้าไว้อีกมือนึงจับตรงนี้แล้วดึงมาตรงๆแบบนี้อย่าไปโยกลูกเดี๋ยวลูกมันจะหักนะครับ
วันนี้เราก็มาที่สำนักอาจารย์หนู
อาจารย์หนูเหรอคะเนี่ย โอเค
พร้อมเลยลงยันต์ก่อน
ผมอยากลงครับ
เป็นไรอ่ะ
ถ้าหนูลงของขึ้น อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มันติดเพิ่มสำหรับมืออาชีพ
ใช่ครับถ้าสมมติเรายิงแข่งเราใส่ตัวนี้เข้าไปเขาเรียกว่า stabilizer มันจะเป็นตัวถ่วงก้านถ่วงยาวๆเนี้ยยื่นออกไปแบบที่เราเห็นเขาแข่งกันอะเวลายิงมาแล้วคันมันจะหมุนมาอย่างเงี้ยว่า
ใช่ฮะ
ใช่ครับวิธีการก็คือหนึ่งคือเราใส่ตัวถ่วงตรงนี้เพิ่มเข้าไปเราต้องใช้เชือกตัวนี้คล้องนิ้วเราไว้เพื่อไม่ให้คันมันร่วงถ้าเราไม่ใส่เชือกตรงนี้เวลาเราปล่อยคันไปมันก็จะตกจากมือเราถูกไหมคราวนี้ถ้าเรายิงคันธนูปกติมือใหม่ที่เราเริ่มยิงครับเราก็จะจับคันเข้าไปกำมือแบบนี้แต่ถ้าเราใช้
อืม
stabilizer แบบนี้เราต้องแบนิ้วออกเราจะไม่กำคันละเราจะปล่อยไปอย่างนี้เลยนิ้วเนี่ยแทบจะแบออกมาอย่างนี้เลย แล้วเราจังหวะพอปล่อยเสร็จไปปล่อยไปปุ๊บก็ให้คันมันหมุนมาแล้วเชือกเนี่ยมันคล้องคันเอาไว้ มันจะซับซ้อนกว่าเรายิงปกติปกติเราก็ถือไว้เฉยแล้วปล่อยแล้วก็ยิงไว้เฉย
อ๋อ แล้วทำไมทุกคนไม่ยิงแบบนี้หมดเลยอ่ะมันดีกว่าไม่ใช่ครับ
เพราะว่าคือมันดีกว่าแต่ว่าเราเริ่มใหม่ไงถ้าสมมติเราเริ่มอ่ะเรายังไม่ชินอ่ะถ้าเรายังไม่ชินปุ๊บอะแทนที่คันมันจะหมุนนะถ้าเรายังไปจับมันอยู่อะคนปกติอ่ะเราจะกลัวคันหล่นไงเราก็จะกำไว้ตลอดเลย
อืม
พอถ้าเรากำไว้คันก็จะค้างอย่างเงี้ยครับมันจะไม่หมุนลงมา มันต้องให้เราคล่องกับน้ำหนักคันความชินกับคันก่อนแล้วเราค่อยใช้ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าแข่งนี่ไม่มีใครเขาใช้ธรรมดาเลยเขาใช้แบบนี้หมด
ใช่แบบนี้หมดทุกคนใส่หมดเพราะว่ามันทำให้เราเล็งได้นิ่งขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องรู้เทคนิควิธีการใช้อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มาลองดูก็ได้อ่ะนี้ใส่ไปที่นิ้วชี้กับ นิ้วโป้ง
ใส่กับนิ้วโป้ง
เดี๋ยวก่อน นั่นแหละโอเคลองดูได้ยิงได้ไหม
ถ้าพี่บอกใส่นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
อยากโดนต่อยที่สนามธนูปะ
พยายาม อยู่ตรงนี้เราไม่ต้องต่อยกันแล้วอาวุธเราก็มี
อุ้ย
พี่เป็นครูคนสอนน่ะ
อ่ะทางนี้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เราต้องประคองไว้คือไม่ให้มันไหลลงมาทั้งอันแต่ว่าให้มันหมุนลงมาได้
โห
มันจะยากนิดนึงคนแรกๆอะถ้าเรายังไม่คุ้นกับคันธนูมันจะงงมากเราต้องประคองไว้ไม่ให้มันตีหัวเราด้วย ถ้าเราไม่เป็นไอ้นี่มันก็จะสะบัดขึ้นมาฟาดหน้าเรา
ว้าย
อุ้ยน่ากลัวนะ
คือปกติอะตรงเนี้ยเขาต้องยิงกันประมาณสัก 3-4 เดือนนะถึงจะใส่ตรงนี้ ลองดู
พี่คนอื่นเขาก็ลุ้นกัน
ลุ้นกับผมอ่ะพี่ ให้กำลังใจผมด้วยฮะ
ลองดูยิงเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมปกติ ไปเลย
เฮ้ยอ่ะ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 
น่าแหละ
เฮ้ยไม่ ผมไม่ตีค้างพี่มาจอ
โอ้ เฮ้ย
เริ่มละ
คุณลองไหมฮะ
ได้
เราเนี่ยมันจะยาวกว่าเชือกมันจะยาวกว่าเพราะมือเรามันเล็กเหมือนเดิมเหมือนเดิมยิงมาเหมือนเดิมแต่ค้างไว้โอเค
อ้าวคุณไม่ปล่อยเหรอ
ไม่ได้ปล่อย
<laughs>
แรกๆผู้หญิงจะถือค้างไว้ไม่ไหวเพราะปล่อยเสร็จมันก็หนักมันก็ร่วงลงมาเลย
ไม่กล้าปล่อย
ปล่อยมันไม่ร่วงอ่ะ
กูกลัวทำของเขาพังมันแพง
ไม่ร่วงหรอก
ขอบคุณพี่ปั๊บมากนะครับวันนี้ที่มาสอนความรู้แล้วก็สิ่งดีๆแต่ว่าผมอาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
<laughs> ก็ยังไงก็ถ้าเกิดผมติดใจเดี๋ยวครั้งหน้าผมมาสรุปมีส่วนลดไหมพี่
ไม่มี
ขนาดมีกล้องถ่ายพี่ยังพูดเลยว่าไม่มี
ไม่มีเฮ้ยไม่มีพี่พูดเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมอนุญาตไป แข่งกันก่อนแล้วที่นี่
ครับ
ชื่อที่ไหนอยู่ที่ไหนครับพี่
ที่นี่ของเราชื่อสนามยิงธนูอาร์เชอรี่ไทยครับอยู่บริเวณลาดพร้าวถนนลาดพร้าวระหว่างซอย116กับ118
โอเคมายิงกันได้ถ้ามีธนูอยู่แล้วชั่วโมงละ60 บาท
ใช่ครับ ชั่วโมง 60 บาท
อุ้ยแล้วสนามร่มรื่นมากเนาะบรรยากาศ
ครับผม
ใช่ดี
โคตรดี แถมเจ้าของ
หล่อ
หล่อด้วยครับผม <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่ปั๊กเอา
ขอบคุณครับ
stabilizer ออกให้
ได้ครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าแพ้กินชีสมันภายในคำเดียวได้ป่ะ
ได้แต่ถ้ามึงแพ้มึงออกจากรายการนี้ไปเลยนะ
กูจะเอาตังค์ที่ไหนแดก อ่ะถ้าแพ้กินนะหนึ่งคำแต่ต้องหมดนะ
ภายในคำเดียว
ภายในคำเดียวถ้าเกิดกูแพ้กูกิน
เออ
เดี๋ยวรอพี่เข้ามาแล้วมึงแข่งกับกูพร้อมกันมึงคิดว่ามึงจะชนะกูป่ะ
เอามึงก็ดูสิใครยิงเข้าเป้าอ่ะ
มึงมีอะไรมาขิงกู
กู19มึงได้เท่าไหรู่
ก แค่ต่อให้รู้จักคำว่าต่อไหม
เก็บแรงไว้ยิงธนูเหอะ
ไม่เท่เลยโอเคมา นักกีฬาเข้าแท่น ผมกูพากเองด้วยผม ทะลูฮี ชื่อเกาหลียิงทะลูฮี มึงมีชื่อไหม
คิวเจรอ
คิวเจลอง
คิวเจรอ
คิดว่าเจคิดว่า
คิดว่าเจ๋งเหรอมายืนพูดอยู่เนี่ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ค
เออิ
ดว่าเจ๋งเหรอโอ้ได้เดี๋ยวจะยิงคนละ5 ลูก ถ้าบทลงโทษเดี๋ยวไปดูท้ายรายการเอาแล้วกัน
คิดว่าเจรอ กันเฮ้ยมึง
คิดว่าเจเหรอ
เอาแล้วต่อให้เฉยๆหรอก เฮ้ย สิงสนามซ้อม แข่งจริงมันโลกนี้แหละมันโดนกดดันจากแบบสื่อรอบข้างไง สื่อมวลชนโห่ร้องเยอะเต็มสนามเลยเนี่ย กดดันเลย
อืม
ดูก็รู้ ดูก็รู้ ไม่ต้องยิงแล้ว
คิดว่าเจเหรอ
เหมือนตั้งชื่อมันฆ่าตัวเองเหมือนกันนะ
โอ้
เฮ้ยเอ้ยทำแอค
ต่อให้ซะหน่อยเว้ย
โอเคโอเคอะ
เฮ้ย
ให้คุณยิงก่อนเลย
แล้วใครดับไฟสนามเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมาซ่า กลับบ้านมึงกลับบ้าน
นะครับขอบคุณนะครับ
คนนะคะ
ไม่ต้องนับหรอกนะครับ
ดูก็รู้
อ๋อกูแพ้
กูแพ้สิ
เดี๋ยวไปทำโทษแล้วกันนะปิดรายการเลยแล้วกันยังไงวันนี้ขอบคุณแพรวาสุดที่รักเพื่อนรักมากนะครับผมที่มา support ในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่อีกครั้งหนึ่ง Actually Thai นะครับสนามยิงธนูไทยนะครับก็อยู่แถวลาดพร้าว search เอาก็ได้ใน Google เฮ้ยอยู่ซอยอะไรวะอะไรยังไงขับรถมาโอ้ยบรรยากาศสบายมีกาแฟกินโอ้ยห้องแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่ จริง
บรรยากาศดีโอ้ยมีที่บังกะโลมดีอะไร
บังกะลงอะไรวะ
บังกะโลแล้วก็มีต้นไม้โอ้ยวิวสวยคนก็น่ารักโอ้ยใช่ไหมครับพี่ นะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกนะจ๊ะข้างหน้า
ครับ ได้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะช่อง 4 MILLION นะคะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจจะให้หนูเป็นพิธีกรคู่กับกันนะคะก็สามารถติดต่อได้ทางนี้ค่ะแต่ว่าของหนูติดต่อทางเบอร์ที่หน้า IG นะคะแต่ว่ายินดีค่ะ
ฝากด้วยนะครับ KFC Chick and Bun นะครับราคาเพียงแค่29 บาทอร่อยยั่วทุก moment
ถูกต้อง
แล้วบอกเลยว่าสดใหม่อร่อยไม่ต้องเวฟใครก็ทำไม่ได้กูบอกเลย
แต่ KFC ทำได้ ใครอยากซื้อนะคะก็ไปได้ที่ KFC ทุกสาขาไปไดทูก็ได้รับที่รถหรือว่ารับที่ร้านก็ได้
หรือถ้าจะอยากสั่งผ่านออนไลน์นะครับ KFC Application Thailand แล้วก็ www.kfc.co.th สั่งได้เหมือนกัน
ใช่และยังมีเบอร์1150โทรไปสั่งก็ได้
สะดวก อ่ะคิดว่าเจเหรอกูจะรอดูว่ามึงจะเจแค่นะ
มึงรักกูแค่ไหน
รักมากเอากัดได้เท่าที่กัดได้เอาของ
มึงรักกูแค่ไหนเป็นเพื่อนกู
กูรักกูรัก
ถ้ามึงไม่กินเพื่อนกูกูไม่มารายการมึงหรอกนะ
ก็มึงก็ไม่ได้ตังค์นะ
แต่ลูกค้าเขาอยากให้กูมานะ
อุ้ย ทำเล่นตัวโอ้โหไอสารเลว ทำตาซึมใส่กูเลย
คิดว่าเจเลย
อ่ะมา มึงยากูพยาพร้อมกันนะ
ใช่ ชิคแอนบันล่มสาบาน
ปิดรายการกันเท่านี้นะครับคุณผู้ชม เจอกันเทปหน้า กับรายการเดี๋ยวรู้กันเจอกันครับผม โอ้โห
มึงไม่กินไก่เลยมึงกินขนมปังอยู่เลย
โอ้โหสองคนอยู่ นี่สองคนอยู่ ยังสั่งคัดอีก100 สัตว์